พี่น้อง พี่น้องมื้อนี้ค่ะพี่น้อง อู้สั่นสั่นสั่นถอดเอาเลยเลยบ่
อันนี้เห็ดปวกเริ่มบานแล้ว
ดึงเอาเลยเนาะ
อุยุอะยะเต็มผืนเลยครับ
เต็มพื้นดิน
มึงครับ
แม่นเบิดเลยนี่
นี่เด้อพี่น้องมึงสังเกตมึงดีๆ จุ่มนี่ไหมครับ
นี่กันนักหาเห็ดอยู่เด้ครับพี่น้อง
ใส่ถุง จ้าเห็ดหลายอยู่หุ่น เห็ดหลายอยู่
แม่น้องจอมครับผม
นี่ของอ้ายกับพี่สะใภ้ค่ะทางใต้ ตื่นเต้นแรง
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ เก็บเห็ดค่ะ
เอาเลยใส่เอาเลย
สวัสดีครับ สวัสดีมาเห็นเห็ดให้น้องชายมาเก็บ
อ้ายโทรนำค่ะอ้ายโทรนำพี่เนียนมา
มาเก็บแม่นางนิดนี่เยอะแยะนี่ เร็วๆ เนี่ยที่มันโป่งๆนี่แม่นเมื่อไหร่นี่เนี่ย
ป๊าด เก็บเอาเลยเด้อพี่นิด
เอาเก็บ
หลายคักหลายเนี่ย
เอาตัวที่หาให้
อู้นี่ถอดเอาเลยเลยบ่
อันนี้เห็ดปวกเริ่มบานเริ่มหยังแล้วครับ
ดึงเอาเลยเนาะ
อู้ขาด
โป่งมันยัวยะอยู่
ป๊าดโถเต็มเลยไส้
ไอ้ตำตื่นเต้นอีกแล้ว
ตามมาไทยนี่ก็ได้
ไปถ่ายพุ่นไป
ครับพี่
บ่มีหม่องจีจีบ่
บ่
เดี๋ยวนี้ มันออกตั้งเมื่อวานนี่ตรงนี้
โอ้ย
โอ้ยเมื่อวานอ้ายบ่ได้มาหน้าแต่
มากบ่ได้มารอ
มาบ่มี เห็นบ่มีคนมาเบิ่ง
นี่ตามมาทายแถวนี้
รถนี่เป็น 10ๆคันอยู่ดอก
อยู่แถวๆนี้บ่ครับพี่นิด
ไอ้ตำมาทางพี่
โอ้ยเอาทางพุ่นก็ได้
ตามมาทายแถวนี้
ป๊าดอุยุอะยะเต็มผืนเลยครับ
เต็มพื้นดิน
มึงครับปื๊ดนี่เด้อพี่น้องมึงสังเกตมึงดีๆนี่ก็แม่น
แม่นหมดเลย
นี่ก็แม่น พูดนะนี่ก็แม่น ป๊าดโถ เรียงเป็นสายเลยครับ
นี่ก็แม่น
อันนี้อินเราเป็นผู้ซิวป๊าดทางปุ่นก็มี
ไออินมากรีดยางค่ะ โอ้ยตาม โอ้เกือบเหยียบ โอ้แม่นเบิด ตีงไปใส่กันยะเอาพี่น้อง พี่น้องมื้อนี้ค่ะพี่น้อง อู้สั่นสั่นสั่น
จัดไส้อยู่ค่อนข้าง เพราะว่านี่ขี่รถมานี่คนก็
ก็มีคนแนมเด้อ
ตอนแรกไอ้อินเรายืนถ่ายอยู่เนาะ หมู่จำนี่ก็เห็นคนมานี่ เพิ่นก็หาเห็ดอยู่นำข้างทางเนาะนะครับ ชะลอจอดแล้วครับบ่เสี่ยงแล้วครับผม
พี่เนียดแล้วแล้วมาเอาทางพี่เด้อ โอ้ย น้อง
ออนซ่อน
โอ้ยตามนี้เหยียบอยู่นี่มัน
ออนซ่อนครับนี่ โอ้
แม่ตาม
ถึงกับเสียงสั่นครับผม
เขาพ่อพลาดแล้วงานนี้แล้ว
คือบ่โทรบอกพ่อมาเก็บนำแหน่
โทรแล้ว
พ่อวางได
พ่อวานแหอยู่ กำลังว่าสิ แพ็คของส่งพี่น้องเอ้ย ถาก่อนเด้อ
โอ้ยดอกไหม
ผู้ใดสั่งหมูสั่งแก้ว
ดอกนี่ไหมใส่มั้งเนี่ย
ใช่ค่ะ
เห็นไหม
เดี๋ยวใส่เก็บแมสก่อน
นี่เอา
มาเก็บเห็ดก็เอาแมสมานำเด้อค่ะเพราะว่าบางเทื่อคนก็หลาย
ตอนแรก เต็ม
เต็มพะลานดินอะ
พอดีละ
<laughs> มาพี่นิดมา พี่นิดนั่นน่ะโจโกอยู่นั่น อย่าย่างไก่เด้
พี่นิดหมองได้ผู้อันบงได้โพ่งๆขึ้นมานี่
เปล่าเขามาเห็น ทางเขาแนม
หม้องใดใบไม้โพงน่ะเอาเลย
เมียนเลยเด้ครับ
เก็บเห็ดนำกันเด้อ
เอิ้นพี่น้องศรีสะเกษมาเก็บเห็ดนะ <laughs> โอ้ยตอนนี้มันเฒ่า
<laughs> มาเด้อพี่น้องทางศรีสะเกษ พี่น้องแฟนครับทั่วประเทศในประเทศมาเก็บเห็ดปวกนำกฐินน้อยครับ
แม่น้องจอมเพิ่นเป็นคนจังหวัดศรีสะเกษจ้ะ มันนี่มีบ่อยจัง
ของ
พี่
บ้านของสังคมไปเป็นยินนี่เขาไปเห็น
พี่จ้ะ
ว่าอย่างน้อยเราไปชิเลย
ไปจำห้อง แม่นจ้ะเพิ่นเอากล้อง GoPro ไป
จุ่มนี่ไหมครับ ยังสวยครับ
อ้ายพี่เดเสียมันหนึ่ง เพื่ออยากไปเคลียร์ ถมไว้ค่ะนี่ค่ะ เห็ดปวกส่วนอย่างมันจะ ขาบ่ค่อยยาวเด้อแต่
มันบ่ค่อยแข็งบ่
ขามันสิบ่ค่อยยาวจ้ะ
โอ้ อ๋อ เดี๋ยวต้องใส่เอาใส่ก็ยังใส่บอกทำไมเด้อ
จ้ะ
นี่แม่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 พี่น้องเบิ่งเนี่ย เบิ่งเนี่ยครับเบิ่งเนี่ย เบิ่งเนี่ยโอ้โหอ่อนซ่อนเลย
ดอกคันบ่บาน
ครับ ก่อน
วานบ่พากันมานี่
สะสมเรื่อยๆสะสมเรื่อยๆ
ยังว่าบ่ได้มาทางนี้หาอยู่แต่ทาง คนก็รถแล่นผ่านน่ะบ่มีผู้เห็น
โอ้อีหลีติครับพี่นิด
เพิ่นก็สิคิดว่ามันบ่ออกละมั้ง
เออ เมื่อวานนี่หลายเด้คนมื้อนี้
คนอยู่แถวนี้บ่ครับพี่นิด
เขามาหาแล้วมันบ่ได้
เด้ไทบ้านบักนาวบ้านจอมทอง
เสียเท่าเสือบ่
ข้างหลัง
ใช่บอกแล้วว่ามันเป็นดวงเก็บเห็ด
ที่แรกสิเมื่อว่าแต่เขาบอกเตรียม
นี่ตำอยากบายนำบ่เอาบาย
บ่เลยครับใส่ เอาเลยเอาเลยเอาเลย ทำเวลาเลยใส่นะ โอ้พอดีแล้วได้ไปเฮ็ดส่วนทีมงานอีสานบ่น้อยกินครับ
เขากำลังสิมาขี่รถผ่านมาอยู่
<laughs> เออเขาสิไปโรงเรียน
บ่
<laughs> เขาไปส่งลูกไปโรงเรียน
บ่
นั่นไป
เขาเจ้าก็แหนมหมู่ซ้ายได้อินหมู่ซ้าย
พยายามแบบนิ่งๆมากคือจังแบบ
เออเฮ็ดคือจั่งบ่มีอิหยังอะเป็นสะลงสะเลงมากนะ
ออกจากบ้านนี่ผิดปกติแล้ว
ต้องบอกเฮ้ยใจเย็นๆใส่บ่ต้องฟ้าวไปอั่น
แต่ใจนี่ฮืบๆแล้ว
เขาบอกเก็บว่าบ่ต้องไปเบิ่ง
ธรรมทาคืออั่นบ่ได้หยังไหมครับเป็นไอ้ยินครับ
ฮะ เออใช่ปะช่วยเบอร์มาหยอกอีหยังวะ
มันบ่มีเงิน
นี่
พุ่นทางพุ่นไอ้อินเก็บเอาอยู่ทางพุ่นอยู่ครับ
ติดต่อกลับบ่ได้เขาก็สิได้เก็บ
บอกว่าโทรไปให้อายให้น้องลูกเพิ่นเติมเงินให้แน่
อันนี้บ่มันดอกมันเถาะ
ไป อยู่ทางพี่
เอ้ยเก็บเก็บพี่นี่เก็บ
อ้าย
มันยากได้เป็นคนมาหลอกเด้
อ๋ออีหลีบ่ครับพี่นิดอันไอ้อิน เพิ่นบ่เห็นเสย
บ่เห็น
<laughs> พี่นิดมันทำท่าไปหยอดอันกระโดดกดจักกัก
มันหยอดทาก็น่าวะหันผ่านมาแล้วมันสิอดบ่ได้เก็บ อิน
โอ้ อันมันอาจจะมีหากไหม
พี่ข้างหลังพี่ เอาข้างหลัง
พี่นิดเก็บเก็บ แม่น้องจอมเด้อค่ะนี่พี่น้อง
เห็นแล้วบ่ได้ดอกใจตื่นเต้นเฮ็ดกัน เอามีดบ่ไหวแล้วบัดนี้เอามือแล้วบัด มือดึงขึ้นเลย
มันใจมันค้าหางไว้มันดึงบ่ขึ้น
บ่
ใส่
อะไรกัน
ข้างหลังนี่
เพีย ตะปูตะปะขึ้นเต็มอยู่นี่บ่แม่นอย่างอื่นเด้อครับ
พี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งค่ะ
มีดเราบ่ได้ได้บัดนี้เอามือได้บัดนี้ยังมันไว
ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
โอเคไหวเด้อ
ไว้
นี่อายุหนึงนี่นี่นี่ นี่นี่นี่
โอ้ปาดแห้งกับบ่ได้
ก็หูจักดี ว่ามันนู่น
บ่ได้ดอก
เอาเก็บนาง
เส้นสั่นๆ
เป็นความกดดัน ฟ้าตอนอ่านเขียนสาย
เพื่อละเห็นหมาเอาที่มันเอาเสียมเบิดเลย
เป็นเสน่ห์ได้พี่น้องไปเก็บเห็ดนี่
ซ้ายกับฟ้าวแต่ซ้ายก็พยายามเฮ็ดหน้าแบบบ่ตื่นเต้น แล้วก็เที่ยวแนมกลับมา
แต่หมู่ดำก็พยายามแบบแนมเบิ่งขอบข้างทางไหมครับไอ้อินครับ
นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ
มาหาเห็ดเลย
เอาเก็บมีด
เก็บเก็บพี่นี่เก็บมึงเนี่ยพี่ดา
เอาวูด
เงินกิน ได้มันนี่เด้อ
หม่องจุ่มจุ่มมีบ่
บ่
มีแต่หม่องบานๆ
โอ้เฒ่าทิ่มหมด
คันแม่นมื้อวานเนาะพี่นิดเนาะ
โอ้ พอดีเมื่อวาน
มื้อคืนเนาะโอ้ย สิอย่างคัก
เด็ดเอาโลดเนาะอันนี้หางมันอันนี้แล้ว
แม่นครับ
บ่แม่นเต็มที่สวนยางนี่บ่มีคนมาเบิ่งมีแต่เบิ่งแต่ขอบทางไผพากับ หาแต่ในขอบ
มื้อนี้เขาเจ้าก็สิฟ้าวไปเฮ็ดงานเขาเจ้าบ่มาสนใจเราดอกพี่นิด
มื้อนี้แม่นมื้อนี้วันอังคาร
มื้อนี้เป็นมื้อของเรา อันใดมันร่วงแล้วก็ปล่อยมันเป็นสปอร์ไป อันนี้อีกไอ้ตั้ม
นี่แหล้วใส่มึงเนี่ย
หือ <laughs> บ่ได้ดอกไอ้อินมันควบคุมสติบ่ได้ ไอ้ตั้ม
ไปแถวๆนี้นะย่างเลาะลงมา ที่เหนียวหมดแหน่บัดนั้นดอกเดียวพอ
ต้องมีดอกตูมเฮาบ่ได้เปิดเอา
โอ้ตอนมันตูมคืออยู่ข้างหน่อย เห็ดบาน นี่ค่ะ เอา
ได้เก็บจักเทื่อ อันนี้ถือว่าหลายที่สุดในรอบปีนี้
ที่สุด
แม่นอันนี้น่าจะที่สุดแล้วครับ
ในรอบนี้ เหลือหัน
แกะออกนี่ พอเปิดออกครับ
แบบต่ำช่วยแต่ปกตินี่สิบ่ได้ฟ้าวครับ สิช่วยหน้าเข้าห้องน้ำแปรงฟันชิวๆก่อนแต่ว่ารอบนี้น้ำถูหน้าปึ๊กแล่นออกแล่นมาเลย
เดี๋ยวท่านชาวบ้าน
ค่ะ
เต็ม
จะไม่ทันชาวบ้านเขา
โอ้เน่าหมดดอน
คันเขาโลแม่นมากับเห็นอยู่ดอก
พากันไปทางใด
แม่ข่อยก็อยู่ในสวนข่อยบ่ได้ย่างมาเลาะทาง
มันบาน
อืม
แม่นเลาะก็สิเลาะแต่เลาะขอบจังซี่แหม
อืม
คนสัญชาตญาณ
เคยกินหม้องเก่า
มันสิหาหม้องขอบมันบ่หาดอกคันจังซี่นะ เดี๋ยวนี่ล่ะ
นี่ครับอยู่ข้างถนนเด้ครับพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องสิได้ยินนั่น
มาเด้อผู้ใดขี่รถไกลก็ได้
เสียงรถผ่านไปผ่านมานี่เป็นเส้นถนนบ้านบักนาวกับบ้านจอมทองครับ
โอ้คุหมดละ
นี่คือสวนยาง
คุหมดแล้ว
บรรยากาศนิ่งดีอยู่มื้อนี้บ่มียุงหลายปานใดครับ เป็นไดกะทิน้อยครับ โอ้ยยินเก็บให้น้ำพอง เต็มกระยังแล้ว
จุ่มนึง จุ่มนะจ๊ะ
เนาะ
แม่แล้วมันบ่มีมันมีแค่นี้ล่ะขึ้นไปพุ่น
อยู่หม้องพู้นบ่มีบ่หม้องสวนเรา
ไปนี่บ่ได้ พูนแม่นบ่
บ่ได้บ่ได้ข่อยย่างเลาะแล้วพอได้นี่เด้นี่
มีแต่ดอกบานๆพี่น้องเอ้ย
พี่นิดก็ได้เต็มถุงเลยตอนนี้
<laughs>
สุดยอดครับ
เออ บ่ได้เอากระตามา
พี่นิดก็นักหาเห็ดอยู่เด้ครับพี่น้อง
ใส่ถุง จ้าเฮ็ดหลายอยู่หุ่นนี้ <laughs> เฮ็ดหลายอยู่
<laughs> แม่น้องจอมครับผม
จ้าหวัดดีค่ะ
<laughs>
เสียอย่างเดียวว่ามีดอกตูม
อีหลีอ้าย เบิ่งแหน่ทรายก็วางทับทรายอันกะยัง
นี่ ตูมนึง สองสามดอกโอ้ตูมมันก็เบิดแล้ว
อันนำหมู่นี้บ่ต้องเอามันดอกค่ะ
โอ้คน
นี่มันแม่นบ่นี่
ตกใจ
แม่นอิหยังน้อนี่
เราปิดหน้าหรอมา
ดอกใดมันเฒ่าๆก็
สวนยางของไผนี่ครับไอ้อินครับ
ของบ้านบักนาว
อ๋อเสร็จบัตรกำการ
แต่ว่ากะ รู้จักกันนี่ละ
ให้พี่น้อง
อ๋อ นี่เนาะ
ลูกเคยตาพระบ้านเฮานั่นล่ะ
อืม
ยุงกัดกุมตา
สวนตา
ผู้ล้างเห็ดเด้
ถ้าบ่ปานก็บ่เห็น
มันเราว่า
มันปุย
ตายนี่เดี๋ยวดอกจุ่มสองดอก
เหรอ
มาจุ่ม มาจุ่มคักดอกมันโอ้มันนี่ดอกโอ้ย <laughs> ดอกมันหน่อยมันแนมมาเห็น ดอกจุ่ม
ได้หลายอยู่ค่ะถ่ายให้เบิ่งแล้วถุงพร้อม
เห็นแล้วทายละ <laughs>
หาลำกันเด้อครับพี่น้องบัดนี้
โอ้ยไฟเอ้ยเหยียบเฝ้าอะไร
<laughs>
มาเก็บมาเก็บมาเก็บผิดดอกจุ่มดินี่
ดีใจบ่ครับกฐินน้อย
หือ
ดีใจบ่ครับ
โอ้สุดๆแล้วค่ะการเก็บเห็ดปวกนี่สุดยอดแล้ว
เป็นหยังคือมักเก็บเห็ดปวกครับมีความอิหยังตั้งแต่น้อยคือได้มักเก็บเห็ดปวกครับ
มัก
ดูหอบเลย
มักมักมักบ่มีเหตุผล <chuckles>
มักบ่มีเหตุผล
บ่ไปแล้วกลางฝนมาพอ
ป๊าดโธ่
จับ
ดอกนี้ไหมครับ
เขาว่าแน่มานอน
อุ๊ย
ค้นหามีแม่นน้อยเด้อ มื้อนี้ล่ะบ่มีท่านเห็นมันก็เห็นสองมื้อนี้ <laughs> ค้นหาเห็ด เมื่อวานเมื่อก่อนโอ้โห
มันเป็นฤดูกาล <chuckles> นี่ๆๆ
น่ะกำลังโคนี่ แตกจุปุจุปิ เสียงงัดดังตุ๊บ เก็บเอา
อืม
สวยๆครับ ถ้ารุ่นนี้เมื่อวานนี่ <laughs>
โอ้
คักเลยแหล้ว
สุดยอด
ยอินหันมาเห็นเมื่อวานนี่ได้รุ่นนี้หมดแท้
สุดยอด
เบิ่งกันนะพี่สะใภ้ข้อยเก็บได้บ่ นะ อันหักรถเลี้ยวมาก่อน
นี่ครับสวนยางไออินอยู่แถวๆนี้แหละครับนะอยู่หัน
ไปบัดนี้ไปหยอดน้ำกรด
นั่นครับ
พี่นิดมาแม่ ใส่ล่ะ นี่ค่ะอ่างก่อน
พินิจ เราไปทางไหนโอ้อยู่ท่าบุญพินิจ พุ่นไส้
นี่ แม่นเราอยากเลาะนี่ของอ้ายกับพี่สะใภ้ค่ะนี่ทางใจ เฮ้ยตื่นเต้นแรง
<laughs> ใช่เดี๋ยวไปเทอยู่บ้านจังจบบ่หรือว่าจะ
แม่นค่ะ
เนาะ
อัน หันให้ทรายมาคันให้มาตระเวนหาเองมันบ่ได้ดอกค่ะคือมันต้องออกมาแต่เช้ามืดอันนี้อ้ายเพิ่นออกมากรีดยางแต่ดึกเนาะก็เป็นโชคดีที่จะมีอ้ายมีน้ามียาย
แบบว่า
<chuckles> คอยแบบว่าหาหม้องไว้ให้จั่งซี้แหมค่ะ
มีทีมงาน support ครับผมบื้อ
แม่นค่ะ <chuckles> เพราะว่าทรายก็แบบโอ๊ยขายของเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หลายอย่าง
คันให้เว้าเรื่องนักสะดำเฮ็ดนี่ ยายลุง
อีบ่าว กับอีพ่อ
น้าบ่าวไส้ครับพ่อน้อยครับแต่ว่าอันดับหนึ่งในใจต่ำคือยายแขกบ้านจอมทองครับ
อันนี้ทรายอั่น ทรายอาบน้ำสระผมอิหยังเรียบร้อยกำลังสิไปแพ็กของเดี๋ยวนี้ค่ะ ก็เลยได้มาหาเห็ด
ต่ำกำลังนอนอยู่
ไอ้ต้อมนอนบ่ทันตื่นไป
ครับบ่ครับ
กลับค่ะขึ้นไป
พิ นิจกำลังหาอยู่พุ่น
ไปหาสวนอ้ายอีกเทื่อหนึ่ง
นี่แหละครับผมมันข้างทางมีรถขี่ผ่านมานะครับ
เห็นอยู่พี่เนตร
รถคันนี้สิขี่ไปบ้านบักนาวครับผม
นั่นเราเห็นอีกบ่นั่นน่ะ
เห็นอยู่แต่ว่าเป็นเห็นดอกสองดอกละไส้ มีน้ำขอบๆนี่มีบ่ครับ
<laughs> หมดแล้วมั้งมันรกแหม เห็นอีกบ่พี่นิด
อ๋อน้อยๆนึง3-4 ดอกนึง
นี่ครับคือสวนยางไออินครับสวนยางหนองจอมตากล้องครับผม
อ้ายนำหมู่นี้หาแล้วติ
ฮะ
นำหมู่นี้
บ่ต้องหา
บ่ต้องสืบ
<laughs> คันอยู่นำข้างทางนี่เพิ่นหากันหมดแล้วว่าติครับ
แม่นแม่นแม่น
แต่ก่อนปีที่แล้วนะพี่น้องมันเกิดอยู่นำนี่ครับนี่ อยู่เส้นนี้แหละครับนี่ ไปจะมาสุดฮอดพุ่นแล้วครับ
ต้องหาเลยแถว
แต่ว่าอยู่แถวนี้แบบว่าอยู่ใกล้บ้านพ่อน้อยประมาณ
ก็ให้สืบแหน่
4-5 โลครับ
เพื่อความสบายใจ <laughs> เรามาบ่ทันเห็ดเราดอก ทำท่าหาไปซั้นล่ะค่ะ <laughs> เผื่อมันเกิด ต้องแช่ไว้เลย
บ่เอาสัน
ส่ำนี้ก็พอได้กินแล้ว
เดี๋ยวไปแพ็คของส่งลูกค้าก่อนครับผม
บ่
ใช่
เดี๋ยวใส่ไปแพ็คของท่า
ไปละลานนี่แล้วล่ะโอ๊ยอย่าไปกดผ่านไปอินก่อนพอมันแล้ว
บอกพ่อแม่พี่น้องนะครับเดี๋ยวไปฮอดพ่ออยู่บ้านเด้อครับ
ซอยกันแป๊บเดียวกันแล้วล่ะ
เดี๋ยวไปพ้ออยู่บ้านเดี๋ยวใส่ไปเทให้เบิ่งค่ะ
เดี๋ยวอันระหว่างทางเดี๋ยวสิถ่ายภาพเบิ่งบรรยากาศงามๆให้เบิ่งครับ
อุ๊ยใส่สิถ่ายเป็นมาใส่เป็นผู้ขับก็ได้
บ่เดี๋ยวดำสิจอดถ่ายดอกครับ
บ่ไปจ้ะ
นี่แหละครับพี่น้อง
เก็บบรรยากาศตอนเช้ามาฝากจ้ะ
บรรยากาศตอนเช้าๆคันแม่นยามมื้อแลงนี่มันสิมีแสงพระอาทิตย์ตกมาฝั่ง
สิมี
ทางนี้ครับผมนี่
เสียงเขียดบักแอร้องแอ๊บแอ๊บแอ๊บ
มันสิสะท้อนแสง ไร่นานี่โอ้ยไร่นาฟ้าทางนี่เป็นตาเบิ่งมากเลยครับนี่
บ่แม่นนาทรายเด้อจ้ะ
อันนี้บ่แม่นนาทายหรอกครับเป็นระหว่างทางครับ
นาไทพี่ไทน้องในหมู่บ้านนี่ล่ะค่ะระหว่างทางให้พี่น้องได้เห็นความงาม
ทางนี้เพิ่นก็เป็นนาอันหยอดครับเอ้ยนาหยอดแม่นๆครับ นี่ครับงามเขียวชอุ่ม เป็นไงครับ สุดยอดวะครับผมน้ำไหลทาง ผ่านท่อมานี่ หน้าเขาก็เต็ม โอ้ยนี่เป็นยัง ดำอยู่ครับนี่ สุดยอดเลยครับปะ กลับฮอดบ้านแล้วครับนี่ทางเพิ่นก็ขายที่ครับ
มาเด้อผู้ใดสิซื้อที่
<laughs> ผู้ใดสนใจก็มาซื้อที่นะครับเพิ่นประกาศติดไว้นะครับมา3
ขายด่วน3 ไร่
ไร่ครับผม เดี๋ยวไปได้เบอร์ให้เพิ่นก่อน
เดี๋ยวสู้เสืออาร์เซนอลกัน
เบอร์ ฮอดบ้านฮอดซองเลยเด้อครับพี่น้อง เพราะว่ามันมีอันผาสแลม
มันอยู่ใต้ผาสะเหลี่ยมค่ะ
โอ้ยลงมาเลยครับลงมาเลยครับเห็ดปวกเน้นๆครับผมไม่มีเห็ดอื่นผสม
เดี๋ยวซูมเอาเด้อ บางดอกเราก็อายุหลายแล้ว
โอ้ สุดยอดครับ ใส่หมุนเหมือนกันนะครับใส่ โอ
เดี๋ยวทรายจับ้ให้เบิ่งก็ได้ค่ะทรายอยากอ่างอยู่
ฝีมือกระถินน้อยครับผม
ถ้าพ่อบ่ได้ไปนำอีกแล้ว
support โดยไออินครับพี่นิดครับ
แม่นค่ะต้องขอบคุณอ้ายอินพี่นิด
มีทีมงาน support <laughs> หาสี่จุดเฮ็ดให้
ผู้ใดก็อยากให้ทรายไปเก็บ
เพิ่น
ทรายมัก
ตายายก็ยังกัน <laughs> ตายาย
นั่งเฝ้าท่าทรายไปเก็บ
ยายอันไส้นี่แบบว่าไปพ้อเฮ็ดนี่ซื้ออย่าเพิ่งเก็บให้ร้านกูมาถ่ายคลิปก่อน เป็นความตาหักเด้ครับของ
มากค่ะมัก นี่ค่ะ อันนี้มอบให้คนอยู่เมืองนอกเด้อค่ะ
สิมีกิจกรรมมาใส่เป็นกิจกรรมแจกเห็ดปวกใส่
โอ๊ย
<laughs>
เดี๋ยวให้ทางบ้านทรายกับทางบ้านอ้ายตั้มได้กินก่อนเด้อค่ะพี่น้อง
จังสิมีกิจกรรมแจกเห็ดปวกว่าติครับ
แม่นค่ะ คือรอบนี้มันออกยังบ่หลายค่ะแต่ว่าช่วงเดือนหน้าเดือนกรกฎานี้ค่ะ มันสิหลายขึ้นอยู่
ครับ
เดี๋ยวจั่งคันมันมีหลายอีหลีนั่นเดี๋ยวสิเฮ็ดขายให้เด้อค่ะเด้อ
ใช่พอละต่ำ ปวดท้องละ
อ้าว สำหรับมื้อนี้ทรายก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ไปเก็บเห็ดปวกนำกันเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ